สวัสดีค่ะ เจอกันกับแม่ออนอีกนะคะ ครัวแม่ออนนะคะ วันนี้ ต้มปลาช่อนธรรมชาติจ้ะ ใส่มะขามเปียกจ้ะ ใส่มะขามเปียก แล้วก็ ใบกระเพรานะคะ ใส่ปลาร้าด้วยจ้ะ ใส่แล้ว ปลาช่อนทั้งตัวเลยนะคะ แม่ไม่ได้ตัดเลย ทั้งตัวเลยเหมือนสมัย ปู่ย่าตายายเนาะอยู่ทุ่งนาน่ะ ต้มให้เรากินอร่อยมากจ้ะ เป็นตัวเลยนะคะ อันนี้หัวขาดละมั้ง ใกล้จะสุกแล้วพอดีแม่ ทำเสร็จเกือบเสร็จแล้วก็คิดถึง ท่านผู้ชมทุกท่านจ้ะ ก็เลยไปเอาหยิบโทรศัพท์มาถ่ายนะคะ เดี๋ยวแม่ ชิมดูก่อนรสชาติพอดีไหม พอดีแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่ เติมน้ำปลาก่อนจ้า เติมน้ำปลาสัก นิดหน่อย จะได้กลมๆนะคะ เสียงรถเยอะมากจ้ะ นี่จะทำกับข้าวนะเสียงรถจ้ะ
ไม่เรียนโอยเราเลย เด็กยานา
เดี๋ยวสักพักก่อน น่ากินมากค่ะ เพื่อนของครัวแม่ออนนะคะแวะมาแล้วก็ มาชมแล้วกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจนะคะ กดติดตามด้วยค่ะ สุกแล้วค่ะ อร่อยมากค่ะ ต้มปลาช่อนแบบ ธรรมชาติของของเรานะตาตามทุ่งนานะคะ สวัสดีค่ะ